สวัสดีค่ะวันนี้น้องพิมจะมาจับฉลากผู้โชคดีที่จะได้ของฝากจากยุโรปนะคะ
เป็นไรคะ
ไข่นะคะก็คือจะเป็นแยกกับผู้หญิงกับผู้ชายเลยคือจะสังเกตค่ะว่าผู้หญิงเยอะมากอ่ะผู้ชายอันน้อยก็จิ๊ดเดียวเองค่ะ
<laughs> ผู้ชายมี 20 คนค่ะ ผู้หญิง 349 คนค่ะ
โอ้ยจับเลยค่ะเด็กจิ๋ว
จับเลยค่ะ เอาผู้หญิงผู้ชายก่อนดีฮะ
จำเลยค่ะ โอเคเอาผู้ชายกันไง
ผู้ชายน้อยๆเอาก่อนจับเลยค่ะ เอาคนๆแล้วหยิบมาหนึ่งชื่อค่ะ อ่านเลยค่ะ
อ่านออกแล้วใช่ไหมคะเด็กจิ๋ว
ชื่ออะไรคะ
เด็กชาย เด็ก ชาย
จะไม่อ่านได้แต่เด็กชายแล้ว โอ้โห ยากไงคะ ฉันทพัฒน์ช่วงชุนส่อง ฉันทพัฒน์ชื่อยากนิดนึงน้องพิมเลยอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ต่อไปจับของผู้หญิงค่ะ พี่
อ่านเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
เด็กหญิง ทาราดา
เด็กหญิงภัทรพรกันหาชาลีค่ะ ภัทรพรกันหาชาลี
ยินดีด้วยนะคะกับเพื่อนๆสองคนที่ได้ของนะคะเดี๋ยววันหลังน้ำพิมพ์จะเอาของมาแจกเรื่อยๆค่ะ
อะไรคะมีอะไรมาแจกคะ
มี ของที่ น้ำพิมพ์ไปเที่ยวแล้วจะเอามาให้จับฉลากนะคะ
อืม
เยี่ยมเลยค่ะ
โอ้มีอีกเพียบเลยค่ะ ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย